มาออกแล้ว ขณะนี้ น้องเศรษฐีเป็นตัวนำวันนำชัยเป็นตัวที่สองทรัพย์โสพลที่สามยอดแสนไกลที่สี่ถัดไปเป็นสาวเรนูซิโนดัส และกาก้าที่โค้งป้ายสามขณะนี้ น้องเศรษฐียังเป็นตัวนำวันนำชัยเป็นตัวที่สองยอดแสนไกลที่สามสาวเรนูที่สี่ถัดไปเป็นซิโนดัส กากาโค้งป้าย10ออกทางตรงขณะนี้น้องเศรษฐียังเป็นตัวนำคู่กับสาวเรนู ขณะนี้สาวเรนูผ่านในขึ้นมาเป็นตัวนำวันนำชัยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้สาวเรนูเป็นตัวนำ ขณะนี้น้องเศรษฐียังเป็นตัวนำวันนำชัยเป็นตัวที่สองซิโนดัสที่สาม